รายการ Friday Special สนับสนุนโดย บริษัทไทยเลนาคา หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 บริษัท Star f a c จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า ครับ
คืออย่างแรกเนี่ยตัวธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยจะต้องสร้างระบบให้มันมีความเขาเรียกว่าสะดวก อันต่อมาก็คือว่ามันต้องกำหนดในเรื่องของความสำเร็จให้ชัดเจน อันต่อมาสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในระบบแฟรนไชส์เนี่ยมันจะต้องมีอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างแฟรนไชส์ซอร์กับแฟรนไชส์ซีในในงานตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด แปด ยี่ห้อใหญ่
ครับ
ครับ
นะครับเราก็จะได้ดูว่าธุรกิจแบบนี้มันเหมาะกับเราไหม
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นค่อยไปเข้ากระบวนการอีกอันหนึ่งเพื่อดูว่าแต่ละยี่ห้อหรือว่าแต่ละธุรกิจนั้นเหมาะกับตัวตนไหม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Friday Special รายการคุยสบายๆ
ครับ
สไตล์สองลุมหนึ่งนะครับคุณสุขุมธรรมนีวงศ์และผมยุทธนากระบวนแสงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราบันทึกรายการ Friday Special ทุกวันศุกร์นะครับที่ไหนครับพี่ขุม
ครับ Mercedes-Benz Star Flag ลงทางด่วนดินแดงนะครับ
ครับ
อยู่ซ้ายมือนะครับ ติดกับปั๊มเชล
มาถึงสัปดาห์นี้ครับพี่ขุมครับคุณผู้ชมครับ
ครับครับ
เราจะมาคุยกันต่อเรื่องของธุรกิจแฟรนไชส์ บี ยู โอ Boss นะครับเถ้าแก่ตัวจริงลงทุนกับแฟรนไชส์อย่างฉลาดนะครับโครงการเถ้าแก่ตัวจริง
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ผมว่าน่าสนใจ เห็นว่าได้รับความไว้วางใจจากธนาคารกสิกรไทย
ครับ
ให้เป็นพันธมิตรในการที่จะเลือกสรรหาแฟรนไชส์ซอร์และแฟรนไชส์ซีและกู้กับธนาคารกสิกรไทยได้ด้วย
ครับเอาละครับเพราะฉะนั้นติดตามมาได้ในค่ำคืนวันนี้นะครับ บี โอ บี เถ้าแก่ตัวจริงลงทุนกับแฟรนไชส์อย่างชาญฉลาดนะครับ
ครับ
ต้องทำอย่างไรเริ่มต้นอย่างไรไปพบกับท่านอาจารย์พีกันต่อกันเลยในช่วงนี้ครับ
ครับ
อาจารย์ครับมีวิธีคัดเลือกแฟรนไชส์ซอร์เข้ามาร่วมโครงการของอาจารย์โครงการนี้ยังไงใช้เกณฑ์ไหนบ้างครับอาจารย์
คือคือตอนแรกเนี่ยเราอาศัยเกณฑ์แบงก์ก่อนนะ
เกณฑ์แบงก์ก่อน
เกณฑ์แบงก์ก่อนก็คือ
เกณฑ์แบงก์กสิกรก่อน
ครับครับคือแบงก์เนี่ยจะต้อง
ครับ
approve ผ่านก่อน
ครับ
ว่าธุรกิจเนี่ยเขาพร้อมที่จะให้สินเชื่อ อันที่สองตัว
ครับ
ครับ
ผมเองเนี่ยผมตะเวนดูทั้งแปดแปดรายว่า
อืม ครับ
กระบวนการจัดการ ผู้บริหารทีมงานมีพร้อมที่จะคอยช่วยเหลือแฟรนไชส์ซีจริงไหม
อาจารย์ก็มาสแกนต่อในเชิงลึกเพิ่มเติม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อาจารย์ให้ความสำคัญตรงจุดไหนบ้างครับ
ผมให้ความสำคัญของการบริหารสนับสนุนช่วยเหลือแฟรนไชส์ซี
อืม
คือคือถ้าหากว่าเขาไม่มีทีมงานที่จะคอยไปช่วยสาขาแฟรนไชส์ซี ผมตัดออกเลย ผมตัดออกเลย
อืมโอ้โหให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ
ครับ ในอนาคตเราจะไม่ใช่มีแค่ของประเทศไทยเท่านั้นเราจะมีตั้งแฟรนไชส์จากญี่ปุ่น
ครับ
แฟรนไชส์จาก สิงคโปร์และก็เกาหลีที่จะเข้ามาร่วมด้วย
ครับ อ๋อแปดบริษัทเนี่ยเป็นโครงการนำร่องก่อนใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ผม
ครับ
ครับ
ผมเรียกว่าเป็นแฟรนไชส์ชั้นนำของประเทศก่อน
แฟรนไชส์ชั้นนำของประเทศนะครับประกอบด้วยแปดธุรกิจแฟรนไชส์ชั้นนำดังต่อไปนี้นะครับ
ครับ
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 มิยาบิ
ครับ
แดดดี้โดโชคดีติ่มซำเรสตอรอง เอ็น แอนด์ บี ไทยเลนอาคาชื่อคุณคุณไหมครับ
ครับ ครับ
นะฮะโมลีแคร์
ครับ
ไมเบสและฮอกไกโดมิลนะครับนี่คือแปดบริษัท
ครับ
แปด
นะฮะ
ครับ
ชั้นนำ
ชั้นนำนะครับแฟรนไชส์ชั้นนำของเมืองไทยเอาเจ้าแรกก่อนเลยมิยาบินะฮะ
ครับมิยาบิเป็นเราเรียกว่า grill restaurant นะครับคือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับ
อ่า คนไทยนิยมมากเลย
อาหารไม่ใช่ตอนนี้กำลัง นิยมเนาะเพราะว่าคนจะชอบอาหารปิ้งย่างนะค่อนข้างเยอะมากครับ
จากจำนวนเงินลงทุนเยอะไหมครับ
ก็ก็จะต้องลงทุนอย่างน้อยก็มี เจ็ดแปดแสน แปดล้านขึ้นไป
เจ็ดถึงแปดล้านต่อหนึ่ง
อ๋อเจ็ดแปดล้าน
ขึ้นไปใช่ครับใช่ครับ
สาขาเหรอฮะ จุดแข็งของมิยาบิอยู่ตรงไหนครับ
เอ่อคือธุรกิจของมิยาบิขนาดนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าเข้าไปในกลุ่ม target กลุ่มกลุ่มที่เป็นลูกค้าเป้าหมายเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นคือเขาวาง
อืม
positioning เราอาจจะเป็นกลุ่มตั้งแต่อายุตั้งแต่ วัยรุ่นเลยนะครับจน
จนถึงครอบครัว
ใช่ถึงครอบครัวได้
ครับ
ซึ่งการที่ทำธุรกิจอาหารเนี่ยมันมันไม่ไม่ง่าย
อืม
แล้วก็ภายในสามปีมิยาบิโตขึ้นมาเป็นกลุ่มบริษัทเขามีอีกหลายยี่ห้อซึ่งเป็นญี่ปุ่นระดับสูงก็มีนะครับซึ่งขณะนี้บริษัทก็มี
ครับ อืม
vision ที่จะขยายไปสู่ประเทศญี่ปุ่นด้วยแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยโดย
ครับ
concept ของมิยาบิก็จะถูกกับความต้องการของคนไทยและก็มีโอกาสการขยายตัวสูงมาก
อืม
ครับ
ครับ
ต่อมาเป็นกลุ่มอาหารเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นจะเรียกเป็นขนมได้ไหมพี่ขุมแดดดี้โดอ่าแดดดี้โด
อ๋อ
ครับ
ครับ
Daddy Do จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เน้นคุณภาพของวัตถุดิบมาก อย่างแป้งที่เขาใช้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นเป็น
อืม
low fat
ครับ
นะครับคือไม่ไม่มีไขมันเข้าไปจุดที่เป็นล้านๆเนี่ยสามสิบกว่าสาขา
อ๋อครับ
ครับ
นะครับ
เราจะต้องลงทุนกับ Daddy Do เนี่ยใช้เงินในการลงทุนในการ
อ่า
Daddy Daddy Do การลงทุนจะจะน้อยกว่าตัวอื่นนะครับ
ซื้อแฟรนไชส์
ครับ
เนื่องจากว่ากระบวนการ operation เนี่ยสำนักงานใหญ่จะช่วยเรื่องของวัตถุดิบเรื่องของการทำ
อืม
มาถึงแฟรนไชส์ซีเนี่ยแทบไม่ต้องนวดแป้งอะไรแล้ว
น่าสนใจ
ก็ก็ลงทุนประมาณถ้าเป็นร้านค้านะครับเป็นเป็น kiosk เป็นร้านขึ้นมาเลยเนี่ยมีตั้งแต่สามล้านขึ้นไปหรือสองล้านกว่าๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็ลงทุนกับ Daddy Do ได้
นะครับก็เป็นหลักล้านเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ครับครับ
ต่อไปเป็นแบรนด์ที่สามนะครับโชคดีติ่มซำเรสตอรองผมก็ไปชิมมาเป็นระยะระยะอาจารย์
อันนี้ชอบเลยครับอันนี้ชอบแล้วเราแล้วเราคุ้นเคยนะคนไทย
อ่า ใช่ใช่
คนไทยฟังแล้วเหมือนติดหู
นะครับเป็นไงครับโชคดี
อาหารโชคดีติ่มซำโดย concept เนี่ยมันคือเราเรียกมันว่าเป็นเขาเรียก fast casual restaurant คำว่า
อืม
fast casual restaurant เนี่ยในเมืองไทยยังไม่ค่อยใช้
ครับ
เป็นคำพูดถึงว่าเป็นร้านอาหารที่เราเข้าไปแล้วเรารู้ว่าเราจะกินอะไรแทบไม่ต้องเปิดเมนูโชคดีติ่มซำจะเป็นเขาจะมีครัวกลางที่ผลิตติ่มซำที่อยู่ในเราเรียกว่า semi cooking คือ มีความ สำเร็จรูปของมันในระดับหนึ่งและก็ส่งไปที่สาขาสาขาก็จะมีเครื่องมือเฉพาะพิเศษขึ้นมาและสามารถทำให้
ครับ
สุกขึ้นมาสดสด
สุกร้อนแล้วก็เสิร์ฟได้เลย
ร้อนสดได้เสิร์ฟได้เลยแล้วก็
ด้วยกระบวนการที่ไม่ยุ่งยากมากนัก
ใช่แล้วก็มีกระบวนการอีกแบบหนึ่งคือลูกค้าไปชี้สั่งแบบออเดอร์
ครับ
ว่าจะเอาแบบนี้เอาแบบนี้แล้วก็ไปนึ่งจากร้านแล้วก็กลับมาอันนี้คือความพิเศษของโชคดีติ่มซำ
อืม
แฟรนไชส์ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่า
ผมผมจำได้ว่าจะอยู่ประมาณหกแสนกว่ากว่าหกแสนห้าหมื่น
อ๋อไม่ไม่ถึงล้าน
อืมไม่
ห้าพัน
ไม่
ถึงล้าน
ไม่ถึง
ถึงล้าน
ไม่ถึงล้านครับ
แต่ว่าลงทุนลงทุนรวมๆแล้วเนี่ย บางสาขาอาจจะตกถึงสามล้าน
ต่อมานะครับเป็นเจ้าที่สี่นะครับยังคงอยู่ในกลุ่มของอาหารนะครับ
ครับ ครับ
เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ครับ
เอ็น แอนด์ บี
ครับ
เอ็น แอนด์บี
ขายขายเครปอย่างเดียวป่ะอาจารย์
เป็นเป็นเครป เขาเรียกว่าฟิวชั่นเครปงั้นรูปแบบของ เอ็น แอนด์ บี เนี่ยก็จะมีความหลากหลาย
ครับ
ครับ
เราจัดอยู่ในประเภท snack เอ็น แอนด์ บี จะมีเงินลงทุนค่อนข้างน้อยลงกว่าอย่างอื่นนะอยู่ประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณสักสองล้านเนี่ย
ครับ
อ๋อประมาณสองล้าน
เอ็นแอนด์บีก็สามารถได้
ครับ
สองล้านต่อหนึ่งสาขา
ต่อหนึ่งสาขา
ครับ
นะครับเป็นเครปแล้วก็มีขนมประเภทอื่นด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับมีหลายอย่างคือคือถ้าเครปเนี่ยความความยากของธุรกิจเครปคือถ้าคนมาสั่งแล้วคุณต้องทำเนี่ยมันใช้เวลา
ครับ
เอ็น แอนด์ บี จะแก้ไขปัญหาตรงนี้เพราะงั้นจะมีสินค้าบางอย่างที่คุณซื้อสำเร็จรูปได้เลย
อืม
อืม
นะครับ
ยังมีอีกยี่ห้อหนึ่งครับกลุ่มนี้เหมือนกันแต่เป็นนมฮะ
ครับ
ฮอกไกโดมิล
อ่าฮอกไกโดมิลฮอกไกโดเนี่ย
ครับ
เป็นนมลักษณะไหนอาจารย์
ฮอกไกโดคือสูตรสูตรที่ทำเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
คือคือญาติเข้ามาจากฮอกไกโดเพราะงั้นสูตรที่
อืม
สูตรจากฮอกไกโด
ผลิตเนี่ยใช่ครับสูตรจากฮอกไกโดเขา apply ในรูปแบบของฮอกไกโดเพื่อจะเพิ่มให้นมในเขตร้อนเนี่ยมันมีรสชาติดีพอๆกับนมในเขตหนาว
อื
อ๋อหมายความ
ม
นี่คือจุด
ว่าเขาเอามาปรับแต่ง
เขาปรับแต่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นฮอกไกโดก็จะรสชาติเนี่ยไม่แพ้นมญี่ปุ่นรูปแบบของธุรกิจของเขาน่าสนใจเพราะว่ามันมีของสำเร็จรูปแล้วก็เน้นเรื่องสุขภาพ อ่าคือ
อืมมีจุดขายเรื่องสุขภาพด้วยนะครับแล้วใช้เงินลงทุน
ครับครับ
นะฮะอาจารย์ครับ
เงินลงทุนฮอกไกโดนี่จะไม่สูงประมาณล้านกว่าๆ
อ๋
อืม
ก็สามารถทำได้นะครับ
อ นะฮะจุดแข็งของเขา
แต่ก็ยังล้านกว่า
อาจารย์ก่อนอยู่ดีนะฮะ
ครับ
ต่อมาคือ My Bed ครับ อ่านชื่อตอนแรกนึกว่าขายที่นอน
ครับ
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 My My Bed เป็นกลุ่มโรงแรม
ครับ
กลุ่มโรงแรม
โรงแรมเป็น boutique hotel หรือเปล่าฮะ
แต่เราเราเรียกว่าเป็นลักษณะเราเรียก casual hotel ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับคนที่ไม่อยากจะจ่ายอะไรฟุ้งเฟ้อ
อืม
อืม
มีมีเหตุมีผล แล้วก็สะดวกสบายตามความต้องการของคนพัก
ครับ ด้วยราคาที่พอเหมาะพอสม
ใช่ครับ
หมายความ
ไม่
ใช่ครับ
ว่า
แพง
หมายความไม่เล็กไปไม่บูติกจนเกินไป
ใช่ครับแล้ว
อยู่ในอยู่ในระดับที่ที่สมสมเหตุสมผล
ใช่ครับ My Bed เนี่ยมาจากคำว่า
My Bed
My Hotel Group แล้วก็แตกออกเป็นหลายหลายหลายยี่ห้อ แล้วก็ My Bed เป็นหนึ่งในกลุ่มนี้ที่ทำออกมาเป็นระบบแฟรนไชส์การลงทุนอาจจะเยอะหน่อยตั้งแต่
ครับ อืม
ยี่สิบ ล้านถึง หกสิบ ล้าน
โอ้อันนี้น่าจะบิ๊กบิ๊กเบิ้มที่สุด
อันนี้จะลงทุนครับครับ
ครับ
จาก สี่ห้า เจ้าที่เราคุยกันมานะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ยี่สิบถึง
ถึง หกสิบ ล้าน
ถึงหกสิบล้านเพราะเป็นโรงเป็นโรงแรม
ครับ ครับ ครับ
ใช่ครับเป็นโรงแรมคุณต้องสร้างโครงสร้างแต่เหมาะสำหรับคนที่มีอพาร์ตเมนต์และอยากจะปรับคือบางทีเนี่ยเรามีอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในเมืองไม่คุ้มแล้วที่จะทำ
อ่า อ๋อ
ครับ
ราคาอพาร์ตเมนต์
เหมาะสำหรับคนที่มีอพาร์ตเมนต์หรืออาคารอยู่แล้วแล้วก็จะปรับมาเป็นรูปแบบแบบ
ใช่ ตึกแถว
casual hotel
ใช่เพราะว่าทำเลมันอาจจะตรงนั้นมันดีกว่าที่จะเช่าเป็นตึกแถวหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ก็ปรับเป็นโรงแรมขึ้นมาซะดังนั้นคอนเซปต์ลักษณะนี้เหมาะมากครับ
ครับ
รายต่อไปครับโมลีแคร์
ครับ
นะฮะโมลีแคร์เนี่ยดูเหมือนว่าจะใช้เทคโนโลยีหรืออุปกรณ์จากเยอรมันด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ได้ได้ยินชื่อมาหลายปีแล้วนะฮะ
ครับโมริแคร์นี่นานมากครับแล้วก็
ครับ
ครับ
พัฒนาเป็นรูปแบบของธุรกิจที่ดูแลความสมบูรณ์แบบของรถ
ครับ
ไม่ใช่ล้างอย่างเดียว
คือบางที อ่าไม่ใช่ล้างอย่างเดียวคือตั้งแต่ผมว่าจุดสำคัญของโมริแคร์ที่สำคัญก็คือเรื่องของการขัดเคลือบรถ
จุดแข็งของโมลีแคร์คือ
น้ำยาที่เขาใช้ในการดูแลรถ
อุปกรณ์จากเยอรมัน
ครับแล้วเขามีขั้นตอนที่เขาเรียกว่า five promises อันนี้คือคำพูดของเขาคือสัญญาห้าประการที่เขาจะต้องมีซึ่งเขาจะต้องรักษาหนึ่ง สอง สาม สี่
ครับ
แล้วเวลาคืนเวลาคืนรถเนี่ยเขาจะมีการตรวจสอบตรวจเช็คว่าเขาได้ทำนี้ทำนี้แล้วเราเองจะมีความรู้สึกว่ามันมีความเป็นมาตรฐานและก็ถูกต้องอย่างที่เราต้องการ
อืม
เชื่อถือได้สบายใจ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
นะฮะมีสักกี่สาขาแล้วครับโมลีแคร์
ตอนห้าสิบสาขาโมริแคร์
ห้าสิบ
อืมห้า
นี่ห้า
สาขา
สิบสาขา
สิบสาขากำลังเติบโตและตอนนี้กำลังมาแรงก็คือ
นะฮะ
Product ที่เป็นเขาเรียกว่าเคลือบแก้ว
เคลือบแก้วโอ้รู้สึกว่าเป็นหมื่นเลยจ้ะ
เคลือบแก้ว อ่าเป็นหมื่น
ได้แฟรนไชส์เท่าไหร่ครับอาจารย์
แฟรนไชส์ราคาของตัวโมริแคร์ตกประมาณไม่เกินสามล้าน
อืมก็สาม
นะครับ
สามล้าน
ล้านนะ
ประมาณนั้น
อ่าสามล้านนะฮะ
สามล้าน ครับ
และต่อไปเป็นอันดับที่ แปด นะครับ ที่เข้าร่วมในโครงการนี้นะครับ นั่นคือไทยเลนอาคานั่นเองนะครับไทยเลนอาคา
นะครับเนี่ยผมรอถามอาจารย์เลยครับ
ครับ
ถ้าอาจารย์ช่วยพูดถึงผมจะรอถามนะครับเนี่ย
ระบุด้วยพี่ขุมไม่ให้นั่งอยู่ด้วย
ครับรถเช่าที่ที่เราสามารถคัดเลือกเข้ามาเป็นแฟรนไชส์อันดับหนึ่งได้เนี่ยเราเรียกว่ารถเช่ามาตรฐานคำ
ครับ
ผ่าน
ว่ามาตรฐานหนึ่งเนี่ยอย่างแรกเนี่ยกระบวนการจัดการเขาเป็นรูปแบบที่เชื่อมโยง ระหว่างกันโดยมีสำนักงานใหญ่ดูแลอันที่สองก็คือว่ารูปแบบของการส่งรถคือรถเนี่ยธุรกิจเช่ามาตรฐานเนี่ยเราสามารถที่จะมีการเช่าจากที่หนึ่งแล้วไปคืนอีกที่หนึ่งได้อันที่สามก็คือรูปแบบของสิ่งแวดล้อมของการเช่าเนี่ยมันมีหลายอย่าง
สิ่งแวดล้อมในการเช่าเช่น
การประกันภัยรับประกันการซ่อม
ครับ
การดูระหว่างทางสามอันนี้คือคีย์ที่เราจะจัดธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเรียกว่าเป็นรถเช่ามาตรฐาน
ครับ พี่ขุมครับอันนี้ถามในหมวกของผู้บริหารไทยเลนอาคานะครับ
ครับ
ทำไมพี่ขุมตัดสินใจเข้าร่วมในโครงการนี้ครับพี่ขุม
ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมผมเห็นว่าอาจารย์ท่านท่านคัดกรองดีนะ
อ่า
หลายๆหลายๆระยะเวลาที่ผ่านมาทั้ง ทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ประสบการณ์ที่ท่านอาจารย์เป็นคน เป็นเป็นบุคคลหนึ่งที่ถือว่าเป็นกูรูของเมืองไทยนะครับ
เป็นกูรูเบอร์ต้นๆเรื่องแฟรนไชส์ของเมืองไทย
ใช่ แล้วก็คิดว่าเราก็จะน่าจะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ผ่านการคัดกรอง
ครับ
ก็อยากจะ เอาประสบการณ์กับเอาสิ่งที่ที่เรามีอยู่เนี่ยครับมาให้กับ ผู้สนใจนะครับนักลงทุนที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเถ้าแก่ตัวจริง
ครับ ครับ
ครับ
ไทยเรนท์อะคาร์เรานะครับในตัวของแฟรนไชส์ก็จะมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะครับผมเงินเริ่มต้นนะครับจากไซส์ S รถที่ประมาณ ยี่สิบ คันเนี่ยประมาณล้านห้าเองครับไซส์ M นี่จะอยู่ที่รถประมาณ สี่สิบ คันนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสามล้านครับแล้วก็ไซส์ L นี่รถอยู่ที่ หกสิบ คันก็จะประมาณสี่ล้านห้าครับธุรกิจรถเช่านะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะไปกับธุรกิจ ท่องเที่ยวแนวโน้มก็ยังไปได้อีกเพราะฉะนั้นนี่คือปัจจัยตัวที่หนึ่งแนวโน้มตัวที่สองคือ เอ อี ซี นะครับในปีหน้าเนี่ยผมยกตัวอย่างเงี้ย เอ อี ซี เข้ามาเนี่ย มันจะมีเส้นทาง East West Corridor นะครับ East West Corridor คือว่าจากตะวันออกสู่ตะวันตก เริ่มจากท่าเรือดานังผ่านลาวบาวเข้าสวรรณเขตข้ามสะพานมิตรภาพมามุกดาหารไปกาฬสินธุ์ไปขอนแก่นเข้าเพชรบูรณ์พิษณุโลกแล้วก็ไปสุดที่ แม่สอดความยาว หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรนะฮะแต่อยู่ที่เมืองไทยนี่ถึง เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเลยครับเพราะฉะนั้นในสองปัจจัยนี้ก็จะเป็นตัวที่จะไปกระตุ้นให้ธุรกิจรถเช่าเราเติบโตขึ้นมา
สำหรับคำถามร่วมสนุกในสัปดาห์นี้ค่ะคำถามถามว่าแฟรนไชส์ใดค่ะเป็นหนึ่งในแปดแฟรนไชส์ที่อยู่ในโครงการ Be Your Own Boss ค่ะ ระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะไทยเรนท์อาคาหรือข้อที่สองลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ ระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะไทยเรนท์อาคาหรือข้อที่สองลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ ทราบคำตอบและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ลุ้นรับเทอร์โมมังจาก Star Flag ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ สอง รางวัลค่ะ และคุณผู้ชมยังสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้เราจะไปพบกับหนุ่มหล่ออีกท่านหนึ่ง คุณเบิร์ดหรือคุณวิกรานอมาตยกุล ไปพบกับคุณเบิร์ดกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณสุขุมคุณยุทธนา วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการป้องกันรถยนต์ไม่ให้ถูกขโมยนะครับ เอ่อ เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเนี่ยมีส่วนประกอบหลายส่วนด้วยกันนะครับ ประการแรกเลยเราพูดถึงตัวรถยนต์ก่อนละกันนะครับรถยนต์ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็น Mercedes-Benz เนี่ยก็จะมีระบบป้องกันขโมยมาแล้วนะครับ เราคงไม่ต้องไปติดอะไรเพิ่มเติมนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าในการที่เราจะไปจอดรถยนต์ที่ไหนก็ตามนะครับลองมองรอบนิดนึงคำนึงนิดนึงว่าที่นั้นเป็นที่เปลี่ยวหรือเปล่านะครับเป็นที่ที่ลับสายตาคนหรือไม่นะครับแต่ถ้าเราจอดรถอยู่ในที่ที่ไม่ลับตาคนและมีผู้คนผ่านไปผ่านมานะครับขโมยที่จะเข้ามาขโมยเนี่ยเห็นอุปสรรคเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นการขโมยเป็นล็อกล้อหรือเป็นล็อกคลัตช์ล็อกพวงมาลัยเขาจะคิดเลยว่าไม่คุ้มที่เขาจะเสี่ยงใช้เวลา สิบ หรือ สิบห้า นาทีในการที่จะปลดล็อกอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นเพื่อที่ขโมยรถยนต์ไปนะครับเพราะฉะนั้นทิปสำคัญสำหรับอาทิตย์นี้ นอกจากอุปกรณ์ที่เราติดตั้งแล้วเนี่ยการเลือกที่จอดรถยนต์ถ้าเป็นไปได้นะครับจะช่วยให้ท่านเนี่ย ป้องกันรถที่ท่านรักจะถูกขโมยเนี่ยได้อีกมหาศาลเลยนะครับก็ฝากไว้สำหรับอาทิตย์นี้เท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับท่านผู้ชมนะครับส่งกลับไปที่คุณยุทธนาคุณสุขุมครับ
ไทยเรนอาคาผู้นำรถเช่าอันดับหนึ่งของคนไทยกับประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี ด้วยรถยนต์ให้เช่ากว่า แปดพัน คัน
ปัจจุบันเราพูดได้นะครับว่าเป็นบริษัทที่บุกเบิกรถเช่าในประเทศไทยมาก่อนด้วยปริมาณรถยนต์ด้วยยอดขายด้วยเครือข่ายทำให้เราเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมรถเช่าในประเทศไทย
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเลนอาคา ดอท คอม เช่ารถโทรเลยนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 แปด
ถ้าเกิดว่าในธุรกิจนี้เนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ทำเลทำเลเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง และเป็นสิ่งแรกเนี่ยที่ผมอยากแนะนำ อันที่สองเองเนี่ยนะครับการดีไซน์โรงแรมนะครับให้เหมาะสม กับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าที่จะเข้าพัก
ในส่วนของ แฟรนไชส์ซีนะครับก็เรื่องของการใส่ใจในการบริหารร้านนะครับให้เป็นไปตามระบบงานที่เราวางไว้ นะครับอันนี้คือสำคัญมากครับ
ผมคิดว่าหลักๆเนี่ยมาจากตัวแฟรนไชส์ซีเองด้วยนะครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลักที่สุดเลย คือเราไม่อยากให้คนที่มาลงทุนกับเราเป็นแค่ investor เป็นแค่ผู้ลงทุนแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย รอความช่วยเหลือจากเรา เขาต้องมีกระบวนการที่พัฒนาตัวเขาเองด้วยเขาอาจจะเก่งกว่า ตัวแฟรนไชส์ซอร์ก็ได้ เขาอาจจะมีกระบวนการที่จัดการที่ดีกว่าก็ได้ ผมคิดว่าประเด็นนั้นเป็นประเด็นหลักๆ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Friday Special ในค่ำคืนวันนี้นะครับ โครงการ บี โอ บี ช่วยคุณได้อย่างไร แล้วก็จะเป็นประโยชน์ยังไงบ้างเราทราบกันแล้ว ปัญหาก็คือว่าและถ้าสนใจต้องทำอย่างไร เริ่มต้นตรงไหนยังไงบ้างครับอาจารย์พีครับ
ครับ
ครับผมในช่วงระยะที่กสิกรเป็นเป็นคนที่สปอนเซอร์ทุกอย่างเนี่ย
ครับ
เราที่เป็นคนสนใจเดินเข้าไปไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายได้เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครก็แล้วแต่โดยเฉพาะลูกค้าของกสิกร
ครับ
โทรคุยกับทางฝ่ายสัมมนาของกสิกรหรือติดต่อไปที่เบอร์
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ
ปกติเราจะรับไม่เกินสามสิบห้าแต่ครั้งแรกเนี่ยมีคนเข้าร่วมแปดสิบคนแล้ว
ล้น
โดนครับแล้วก็จะมีรออยู่ประมาณร้อยกว่ารายซึ่งเราต้องต้องจัดเป็นครั้งต่อไป
ล้นตั้งแต่แรก เอาละครับ นี่คือท่านอาจารย์พีของเรานะครับ ดรพีระพงศ์กิติเวชโภคาวัฒน์กูรูทางด้านแฟรนไชส์เบอร์ต้นๆของเมืองไทย วันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านอาจารย์ครับ
ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุขุมครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงครับพี่ขุมกับกูรูแฟรนไชส์เบอร์ต้นๆของประเทศ ท่านดรพีระพงศ์หรืออาจารย์พีของพวกเรา
โอ้โห ถ้าพูดแบบคนจอมยุทธพูดก็ต้องบอกว่าสมคำล่ำลือ หลาย ๆ อย่างที่ท่านทั้งผู้ชมทั้งพี่ยุทธและผมได้ได้ได้สัมผัสท่านอาจารย์เองเนี่ย
ครับ
ผมว่า มีประเด็นหลักหลาย ๆ อย่างที่สรุปมาสั้น ๆ ที่ทำให้เราสามารถ
อืม
จริง ๆ เรียกว่าเป็นเส้นทางลัดสู่ความสำเร็จ
เส้นทางลัดสู่ความสำเร็จเหรอครับ
ทำไมรู้ไหมพี่ยุทธ
ทำไมครับ
ก็เขาบอกว่าเวลาคนเราจะทำธุรกิจเนี่ยไม่รู้จริง ไม่รักจริงทำไม่ได้ และอาจารย์ก็อาจารย์ท่านก็ยังบอกว่าจริง ๆ แล้วการขายแฟรนไชส์ดูดูภายนอกโดยรวมนั่งคุยกันชั่วโมงนึงอาจจะซื้อเลยก็ได้
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าอีกสามสิบปีต่อไปเนี่ยเราจะอยู่กับแฟรนไชส์เขาได้ไหมกำไรมันจะเต็มไม้เต็มมือเราหรือเปล่า
มันเหมือน มันเหมือนกับดูกันแป๊บเดียวแต่ต้องอยู่กันยาวๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆใช่ไหม
อ่าใช่ครับเพราะฉะนั้น ใช่ต้องดูดีๆ และมีเกณฑ์
เดี๋ยวนะ พี่ขุมกำลังจะพูดถึงโครงการ บี โอ บี ของท่านอาจารย์ใช่ไหมโครงการเถ้าแก่ตัวจริงนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ลงทุนกับแฟรนไชส์อย่างชาญฉลาดนะโครงการนี้ใช่ไหม
ครับ ครับการเป็นคนกลางของอาจารย์เนี่ยนั่นหมายถึงว่าก็ต้องสามารถที่จะทำให้แบงค์เชื่อถือได้ด้วยแล้วก็ต้องสามารถที่จะคัดเลือกแฟรนไชส์ที่เหมาะสมเข้ามาได้ด้วย
ครับ คือโครงการนี้อาจารย์เขาเป็นตัวกลางใช่ไหมให้ผู้ซื้อกับผู้ขายเป็นตัวกลางระหว่างแฟรนไชส์ซีกับแฟรนไชส์ซอร์มาเจอกัน
ใช่ครับ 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 ครับ
ว่าจะ match กันไหมแล้วถ้าลงตัวกันเนี่ยธนาคารกสิกรไทยเข้ามาปล่อยกู้
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ก็เหมือนสกรีนคนที่จะมาซื้อแฟรนไชส์
ครับ
ในขณะเดียวกันก็เปรียบเสมือนตัวตัวแทนของแฟรนไชส์ซอร์
ใช่ครับ
ที่จะสกรีนคนที่จะมาซื้อแฟรนไชส์ด้วย
ใช่
นี่คือหน้าที่สำคัญของตัวกลางอย่างท่านอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Friday Special คุยสบายๆสไตล์สองรุมหนึ่งนะครับเราบันทึกเทปทุกวันศุกร์นะครับที่โชว์รูมของ
ครับ
Starfact Benz Starfact ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
รถหรูๆรุ่นใหม่ๆนะครับแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยคึกคักทั้งวันเลย
ครับ ครับ
ไม่ได้อัดรายการเงียบๆเลยนะฮะแต่เราก็รู้สึกดีรู้สึกดีไหมฮะ
ใช่พี่ยุทธ รู้สึกดีครับถ้าถ้าถ้าเงียบนี่รู้สึกไม่ดีครับครับ
รู้สึกดีสิครับ ดีครับนะเราจะกลับมาใหม่ครับพี่ขุมคุณสุขุมธรรมนีวงศ์ผมยุทธนากระบวนแสงและทีมงานทุกคนจะกลับมาใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สำหรับคำถามร่วมสนุกในสัปดาห์นี้ค่ะคำถามถามว่าแฟรนไชส์ใดค่ะเป็นหนึ่งในแปดแฟรนไชส์ที่อยู่ในโครงการ Be Your Own Boss ค่ะ ระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะไทยเรนอาคาหรือข้อที่สองลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะไทยเรนอาคาหรือข้อที่สองลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะทราบคำตอบและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ลุ้นรับเทอร์โมมักจาก Star Flag ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการสองรางวัลค่ะและคุณผู้ชมยังสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม ค่ะ
รายการ Friday Special สนับสนุนโดยบริษัทไทยเลนอาคาหนึ่งเก้าเจ็ดแปดจำกัดโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 บริษัท Starfact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า